สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะ วันนี้ก็ต้องเห็นกันบ่อยมากขึ้นนะคะ เพราะว่า Jeab หยุดงาน 7 วัน Jeab ไม่ได้ไปทำงานนี่ค่ะ พอดี Jeab ต้องกักตัวอยู่บ้านนะคะ พอดี Jeab ไม่ค่อยสบายนะคะ ต้องกักตัวอยู่บ้าน 7 วันนะคะ Jeab ก็เลยมีเวลามาลงคลิปนะคะ ให้พี่ๆเพื่อนๆ แล้วก็อยากจะถามว่าใครได้เข้าไปฟังนิยายของ Jeab บ้างหรือยังคะ นิยายเรื่องใหม่นะคะ เรื่องเครื่องสูบน้ำของลุงใหญ่จัง